คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้ก็มาอยู่กับผมที่หน้าเกมเชอร์คัสดีไลท์นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันใน Boda8 นะฮะท่านผู้ชมก็เปิดเกมนี้เป็นเกมแรกเลยนะครับสำหรับวันนี้นะมา จัดเลยครับผมรอบนี้ก็มีเข้ามาที่ 5,000 ก็พอนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่ม bet 200 ไปเลยครับผม auto สัก 30 หมุนแล้วกันนะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะ มาค่อยๆไหลไปครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาหรือเปล่า scatter เรียบร้อยครับท่านผู้ชมแม่งมาว่ะ ของฟรีครับผมเอาดี ลงไวเกินนะท่านผู้ชม auto เพิ่งหมดไปแค่2รอบเองนะ <laughs> ลงไวแบบนี้ก็ไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่นะครับว่าจะจ่ายเยอะหรือเปล่านะ โอเคครับผมก็หมุนฟรี12รอบคูณ2นะครับเข้าฟรี bet 200นะฮะ โอเคสวยโอ้โหดอกนี้โคตรลั่นเลยท่านผู้ชมได้มาที่ 14,000นะครับแม่ ยาวไปยาวไปครับผมเอาดิเพื่อนโอ้โห แต่ละดอกแม่งอย่างเอาอ่ะท่านผู้ชม เจอแค่2ดอกตอนนี้ก็ได้กำไรมาที่ 20,000 แล้วนะฮะ แม่ลุ้นต่อเลยครับผมตอนนี้ของฟรีก็เหลือที่6หมุนนะครับ โอ้โหตอนนี้ก็เริ่มพลาดแล้วนะฮะท่านผู้ชม แม่2รอบขอหน่อยละกันนะได้เบ้า โอ้โหโอเคครับผมได้มาที่ 25,000นะฮะท่านผู้ชมพอได้อยู่นะครับแม่เดี๋ยวผมจะดันให้มันถึงสัก 30,000 ก็พอนะเพราะว่า ตอนนี้ก็ได้มาที่ 29,000 แล้วนะครับ มาหรือเปล่าจังหวะนี้หรือว่าจะเข้าฟรีอีกรอบเพื่อนโอ้โหเบรกแตกครับผมเลยไปเฉยนะท่านผู้ชมเสียดายมากนะครับ มาเดี๋ยวขอลด bet แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ประกาศผลแล้วนะฮะ10 รางวัลนะฮะสำหรับใครที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมก็เข้าไปฟังกติกาได้เลยนะครับ เกมนี้แต่ก่อนผมเข้ามาเล่นก็เอาจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่เข้าฟรียากมากนะท่านผู้ชมแล้วก็ไม่มีให้ซื้อด้วยนะครับ แล้วก็เว้นช่วงไปได้สักพักนะแล้วก็กลับมาเล่นอีกรอบนะครับ ล่าสุดผมเล่นไปก็แตกนอกเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ วันนี้ก็เลยกลับมาย้ำนะครับดูดิว่าทุน 5,000 จะปั้นได้เท่าไหร่นะท่านผู้ชม แม่ bet 200อีกสักรอบแล้วกันแต่ว่ารอบนี้ก็ใส่ auto 10 รอบไปก่อนแล้วกันนะครับ แม่กดเองแล้วกันนะท่านผู้ชม จะพอดีไหม <laughs> ขอต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ ไหนๆก็ไหนๆละ ดันให้มันถึงสัก 30,000 ก็พอนะ ถ้าไม่ได้ก็จะซอฟทุนไว้ที่ 20,000 ก็พอนะฮะ ดูดีว่าจะได้หรือเปล่านะท่านผู้ชม ไหลไปครับ มาเบ้า มาเบ้าเพื่อน เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เข้าฟรี bet 200นะฮะ รอบนี้รอบที่ 2 นะ โอเคสวย แม่ขวาร้ายซ้ายดี แต่ก็เลือกตรงกลางแล้วกันนะ <laughs> เป็นอะไรไม่รู้นะ เพราะว่าเวลาได้เลือกนี่ผมชอบเลือกตรงกลางตลอดนะ เวลาเข้าไปเล่นเกมโรม่าก็เหมือนกันนะครับ เฮ้ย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  ตอนนี้มาหรือเปล่าเพื่อน โอ้โห โอ้โห พลาดไปเยอะมากท่านผู้ชม รอบนี้ผมว่าน่าจะได้ไม่เยอะนะ แม่ สามรอบสุดท้ายขอหน่อยแล้วกัน ขอเถอะเพื่อน ขอเถอะเพื่อน เอาดี โอ้โห 21,000 นะฮะท่านผู้ชม มา จบฟรีเกมนี้ผมเลิกเลยนะ <laughs> โอเคครับผม รอบนี้ก็ได้มาที่ 24,000 นะครับ ก็เอาเป็นว่าพอเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม ไม่โลภดีกว่านะฮะ เอาทุนเข้ามา 5,000 นะครับ ตอนนี้กำไรก็ได้มาที่ 43,000 นะครับ ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ